เมื่อวานเนี่ยองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ ประกาศให้การระบาดของโรคนี้เป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระดับโลก คือขึ้นไประดับเดียวกับโควิดอ่ะ คือปกติเนี่ยเวลามีการระบาดของโรคต่างๆเนี่ย เขาจะดูว่า ถ้ามันอยู่ในระดับที่มันจะกลายเป็นภัยคุกคามสุขภาพของคนทั้งโลกแล้วเนี่ยเขาจะยกระดับขึ้น เป็นภาวะฉุกเฉินนะซึ่งถ้าจำได้ล่าสุดหลังสุดเนี่ยก็คือโควิด เมื่อวานนี้ยกไอตัว Mpox นะฮะ คือ Mpox เนี่ยหรือว่าฝีดาษลิงเนี่ย ตอนนี้มันระบาดหลักๆแล้วหนักๆในทวีปแอฟริกา แต่ว่าเมื่อวานปรากฏไปเจอที่สวีเดนนะฮะหน่วยงานสาธารณสุขของสวีเดนออกมาระบุว่าพบผู้ติดเชื้อ Mpox นะหรือว่าก่อนหน้านี้เราเรียกกันว่าฝีดาษลิงเป็นรายแรกในประเทศแล้ว สายพันธุ์ที่ติดในสวีเดนคือเคลดวันนะคะซึ่งเป็นสายพันธุ์ชนิดร้ายแรง ซึ่งผู้ป่วยรายนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่สวีเดนบอกว่าได้รับเชื้อระหว่างอยู่ในแอฟริกา ก็คือเอาเชื้อมาจากที่นั่นนะฮะ นี่ถือเป็นการพบผู้ติดเชื้อนอกทวีปแอฟริกาเป็นรายแรกหลังจากที่ผอ.องค์การอนามัยโลก ดอกเตอร์ทิโดรส เกรเบยูซุสนะฮะเราไม่
Last week, I announced that I was convening
ได้ยินเสียง ชื่อนี้นานมากแล้วคือตอน ดับเบิลยู เอช โอ นี้พูดชื่อท่านทุกวัน
International Health Regulations
ตอนโควิด
เออตอนโควิดเออ
to evaluate the upsurge of
พูดชื่อท่านทุก วัน ดอกเตอร์เกรเบยูซุสนี่หายไปเลยกลับมาอีกแล้วกลับมาทีไรมักจะมีข่าวไม่ดีเท่าไหร่
in the Democratic Republic of in Africa.
ท่านอย่ากลับมาบ่อยนะคะ ดอกเตอร์เกรเบยูซุสเนี่ยบอกนะฮะบอกว่าจำเป็น
And advised me that in its view,
ต้องมีการ ประกาศ ให้ Mpox เป็นภาวะ
the situation constitutes a
ฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระดับระดับโลกเพราะว่า
emergency of concern.
การแพร่ระบาดในแอฟริกาเนี่ย
Accepted that advice.
มันไปเร็วกว่าที่คาดแล้วก็โอกาสที่จะออกนอกทวีปเนี่ยมันน่ากังวลมากเดี๋ยวฟังเสียงท่านดูค่ะ
Last week, I announced that I was convening an emergency committee under the International Health Regulations to evaluate the upsurge of Mpox in the Democratic Republic of the Congo and other countries in Africa. Today, the Emergency Committee met and advised me that, in its view, the situation constitutes a public health emergency of international concern. I have accepted that advice.
ขอแก้ข้อมูลนิดหนึ่ง การประกาศแบบนี้ไม่เท่ากับโควิด ขออภัยค่ะ โควิดเนี่ยมันเป็นระดับ pandemic คือคือระบาดระบาด
Last week,
ระดับที่เรียก
I announced that I was convening an emergency
pandemic แต่ว่า Mpox เนี่ย ที่เป็นภาวะฉุกเฉินเนี่ย ภาวะฉุกเฉินหมายถึงอะไร
under the International Health Regulations
เพื่อที่จะให้คนเฝ้าระวังแล้วก็ตอบสนอง
to evaluate the upsurge Mpox in the Democratic Republic of the Congo,
แล้วก็ ประเทศ ต่างๆต้อง
and other
ระดมทรัพยากร
countries in Africa.
อย่างเช่น วัคซีนแล้วก็เริ่มทดสอบวินิจฉัยโรคไปเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดแต่สมัยโควิดเนี่ย มันเป็น มันเป็นโรคระบาดใหญ่ทั่วโลกหรือว่า pandemic นะอันนี้ยังไม่ถึงระดับนั้นต้องขออภัยด้วยนะ Mpox คืออะไร มีความรุนแรงมากน้อยขนาดไหนอาการเป็นยังไงบ้างนะ Mpox เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสอยู่ในกลุ่มเดียวกับเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดโรคฝีดาษหรือว่า smallpox ติดต่อจากคนสู่คนผ่านการสัมผัสใกล้ชิดเช่นการมีเพศสัมพันธ์การสัมผัสทางผิวหนังหรือติดต่อจากละอองฝอยจากการหายใจหรือการพูดผู้ติดเชื้อจะมีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ เช่นมีไข้หนาวสั่นแล้วก็ปวดกล้ามเนื้อจากนั้นมันจะมีอาการเฉพาะตามมาก็คือผื่นแดงขึ้นตามลำตัวแล้วก็ผื่นแดงมันจะกลายเป็นผื่นนูนเกิดตุ่มหนองกลายเป็นสะเก็ดแผลในท้ายที่สุดแต่ว่ามันอาจจะทำให้คุณเสียชีวิตได้ โดยคนรับเชื้อมีอัตราการเสียชีวิตสี่ต่อร้อยนะคะ แต่ ถ้าเกิดไม่ถึงขั้นรุนแรงจนเสียชีวิตเนี่ย การติดเชื้อโดยทั่วไปสามารถหายไปได้ภายในระยะเวลา สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วัน เชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดโรค Mpox เนี่ยมีสองสายพันธุ์ สองสายพันธุ์ก็คือ แคลด วัน กับ แคลด ทู นะฮะ Mpox หรือว่าโรคฝีดาษลิงเนี่ยเคยระบาดไปเกือบร้อยประเทศทั่วโลกแล้ว ดับเบิลยู เอช โอ เคยประกาศภาวะฉุกเฉินมาก่อนหน้านี้แล้วเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนั้นเนี่ยสายพันธุ์ที่ระบาดก็คือ แคลด ทู นะคะซึ่งความรุนแรงมันน้อยกว่า แคลด วัน ตอนนี้สายพันธุ์ที่ที่อาละวาดเนี่ยมันดื้อกว่านะคะ โดยการระบาดในระลอกก่อนเนี่ยเกิดจากการติดต่อทางเพศสัมพันธ์เป็นหลัก แล้วก็ที่ติดเยอะๆเนี่ยก็จะอยู่ในชุมชน ชายรักชาย และหลังจากที่ ดับเบิลยู เอช โอ เริ่มปูพรมตรวจหาผู้ติดเชื้อแล้วก็ฉีดวัคซีนป้องกันเนี่ย ภาวะฉุกเฉินก็ได้รับการยกเลิกในเดือนพฤษภาคมปีเดียวกัน โดยคราวนั้นเนี่ยมีผู้ติดเชื้อไปแล้ว เก้าหมื่น คนทั่วโลก ไทยเนี่ยเคยเจอการระบาดของฝีดาษลิงหรือว่า Mpox นะฮะ ระหว่างเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง ถึงพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ติดเชื้อสะสมที่ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ราย อย่างไรก็ตามการระบาดที่เกิดขึ้นระลอกล่าสุดจนทำให้องค์การอนามัยโลกต้องประกาศภาวะฉุกเฉินอีกครั้ง เกิดจากเชื้อสายพันธุ์ แคลด วัน ที่มีความรุนแรงมากกว่าสายพันธุ์ แคลด ทู ที่ แพร่ระบาดในคราวนั้นนะคะ โดย นักวิทยาศาสตร์ก็เชื่อว่าการกลายพันธุ์ของมัน ไปเป็น แคลด วัน เนี่ยคือไม่ใช่ หนึ่ง สอง นะ สอง หนึ่ง ทำให้มันเกิดการแพร่ระบาดได้เร็วขึ้นนะคะ ตอนนี้มี สามสิบสี่ ประเทศในทวีปแอฟริกาที่มีรายงานติดเชื้อหรือถูกประเมินว่ามีความเสี่ยงสูง ระหว่างมกราคมถึงกรกฎาคมปีนี้มีผู้ติดเชื้อโรคนี้สะสมมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ราย แล้วก็เสียชีวิต ห้าร้อยยี่สิบสี่ ราย ในประเทศแอฟริกาประมาณ สิบ ประเทศ ถ้าเราเอาไปเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปี สองพันยี่สิบสาม หรือว่าปีที่แล้วเนี่ยผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นถึงร้อยละหนึ่งร้อยหกสิบ ส่วนเสียชีวิตเพิ่มขึ้นร้อยละสิบเก้า ส่วนใหญ่ของผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตก็คือร้อยละเก้าสิบอยู่ในประเทศคองโกนะคะแล้วก็ตอนนี้แพร่ไปยังเพื่อนบ้านในแอฟริกากลางแล้วก็แอฟริกาตะวันออกเช่นบุรุนดี เคนยา รวันดา แล้วก็ยูกันดา และเมื่อวานมีรายงานผู้ติดเชื้อ Mpox สายพันธุ์ แคท วัน นอกแอฟริกาเป็นครั้งแรกที่สวีเดนนะคะ ความเห็นของลอเรนซ์ กอสตินซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขและศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยจอร์จทาวน์ของสหรัฐระบุนะคะว่าการพบผู้ติดเชื้อในสวีเดน หมายความว่าอะไรหมายความว่าน่าจะมีผู้ติดเชื้อที่ยังตรวจไม่พบอีกหลายสิบคนในยุโรป ปิดท้ายด้วยวิธีป้องกัน วิธีป้องกันการติดเชื้อแล้วก็การระบาดของโรคนี้ ที่มีประสิทธิภาพที่สุดก็คือการฉีดวัคซีน ให้กับคนที่ถูกจัดว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ แต่คำถามคือทำไมแอฟริกาถึงไม่ทำ คำตอบก็คือวัคซีนไม่พอ นะคะ มันก็เลยเกิดการระบาด